เฮ้ยแล้วขึ้นขนาดเลยเนี่ยนะ
อืมก็ถึงได้บอกว่าน้ำมันแรงอยู่นะ
ไม่หมายถึงขึ้นข้างบน เฮีย ไอ้รถมันไม่ไหลอยู่แล้วแหละ ลุงแม่งชิว
นี่เขาให้ดูอุ๊ยตายมันลึกมาก
ไปตามดีกว่า
คอกเลยนะ
เลยอ่ะ มันลึกมากไกด์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บ้าต้องตามเขาไปได้รู้ว่าทางไหน
ขึ้นบนบนหน่อย
My God นี่ดิตามลายน้องเขาดิเออเดี๋ยวแหละ
ก็นี่ไงก็ตามเขาไปเนี่ย
ช้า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 
โอ้โห
ขึ้นนี้จริงเหรอเนี่ย
ช้าช้าๆนะให้น้องมันไปก่อน
ทรายด้วย
ไปทางไหนเนี่ยสรุป โอ้โห เชี่ย
ไกด์
สุดยอดอะทริป adventure นะเนี่ยเพิ่งรู้
รู้สึกไงบ้างหมอ
กูจะบ้าตาย
น่าจะนอนอยู่บ้านเที่ยว คุณน่าจะไปเที่ยวเขาดิน อารมณ์แบบนี้เที่ยวเขาดินได้นะ
น่าจะ ไปนั่งโต๊ะกำนัน
สุดยอด
ไม่
ง่ายกว่า
อ่ะ
แตกต่างกันมาก
four wheel drive เท่านั้นจริงๆแล้ว ดูทาง ขึ้นมาจากนี่ นี่
โอ้โห
ตายแล้ว
พระเจ้าย้อนเข้าร่องดีๆเลย ไม่งั้นป่ายแน่
เฮ้ย
ได้ได้ไป รถกูมาดับแถวนี้ทำไงวะเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยทำไมรถเรามันง่ายจังวะหรือว่าเขาต่ำ
รถเราสูงก็บอกแล้วรถเราสูงกว่า
คันหน้าก็เต็มกำลังเลย
คือเราอะ
เมื่อกี้เขาเหมือนเขาแบบเร่งมากเลยอ่ะ
กลิ่นไหม้ เออเขาเร่งมากกลิ่นไหม้เนี่ย
เหม็นน่ะ
เอาเมื่อกี้เห็นเขามาปาด
มาอยู่อะไรกันในนี้
ไกด์
โอ้
ชาวบ้านปากกาเกยอค่ะ
เงินก็เสียตังค์ รถก็ต้องเติมน้ำมัน มาลำบากทำไม
บอกแล้วไปเที่ยวเขาดินวันเด็ก
เฮ้ย
ไปนั่งโต๊ะกำนันดีกว่าไอ้นั่งเก้าอี้กำนันดีกว่าเยอะเลย
ก็ได้ เอออาจจะมีได้นั่งปีเดียวนะเว้ยเก้าอี้กำนันอ่ะ
เนี่ยมันคงไม่มีบ่อยๆ
เก้าอี้นายกยังไม่เคยนั่งเลย
เห็นนั่งแล้วกูกลับไงวะเนี่ย
นั่งเก้าอี้กำนันเปรี้ยวๆอีกอะ
ยังไงมั่ง
ง่วง
เอายาแก้เมาไหมเราบี
ไม่ฉันหิว
โอ้ยตาย my god
อย่าถามนะว่ามีไฟฟ้าไหม
ไม่น่าจะมีนะ
วิญญาณกูตายสนิทเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห ต้องแชร์ด่วนๆเลย
ไฟฟ้าคืออะไรไม่รู้จัก
อาจจะใช้เครื่องปั่นไฟ
โอ้โอ้โอ้ไกลไกลไกล
เปล่าเปล่าเราเบรก
เธอเบรกเหรออย่าเบรกสิ
เอ้าก็มันจะลงทิ้งมันกระแทกท้องรถ
เขารู้อุ้ยแต่ละเบรกอย่างนั้นมันทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็มันจะลงไงก็เราเลยเบรกก่อนไม่งั้นมันกระแทก
เบรกดูดิยังเบรกได้อยู่ปะเนี่ย
เบรกได้เนี่ยเบรกอยู่เนี่ย บ้าเลยเราไม่เบรกลงมันกระแทกท้องทำไงอะ
ตกใจหมดเลยฉันว่า โดนอะไรขูด
มันไม่ได้ขูดเสียงเบรก
ไปไหนแล้ววะ
โน่นโน่นทางนู้น กลับไปยังตรวจสภาพรถเลยเนี่ย
ไกด์ว่าย
ขอผ่านหน่อยนะครับ โอ้โห
เบาๆเบาๆค่อยๆค่อยๆ
ลงน้ำอีก <laughs> มันจะบ้าตาย โอ้โห รถแม่งจะพังวันนี้แหละ ไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยไปได้เหรอเนี่ย
ดิ่งสูง
แล้วน้องไปไหนแล้ววะ
มันก็ต้องลงไปแล้วแหละ
ค่อยๆค่อยๆได้แหละแต่มันค่อยๆหน่อยมันดูเหมือนจะแบบจะไม่ได้
แล้วทางขึ้นทางไหนล่ะเนี่ยอ๋อนู่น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 
เรามองไม่ออกว่ามันจะวิ่งทางไหน
โอเคโอเคไปนู่น โอ้โห โอ้โห นู่น
ถึงเหรอ
นู่นไงเขาอยู่นู่น
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
ยังไม่เห็นวี่แววอ๋อเออนั่นไงนั่นไงเริ่มเห็นมีรั้วมีอะไรแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ค่อยๆค่อยๆ อุ้ย น้ำเข้ารถปะวะ
เอ้ารถเราสูงถ้าเข้าคันอื่น เหน่งก็ไม่เคยมาแล้วอย่างนี้แม่งไม่
ตายแน่รถใครไปรถไอ้นี่มามีลุงมิลาด
เชื่อไหมถ้ามารถแบบอีโคอ่ะไม่ได้ไปเนี่ยแรกๆเรา
ไปนี่คือวงรถกลับนะ
เออเชื่อไหมถ้าเกิดรถใหม่ๆเขาไม่มาหรอก
ชวนกลับบ้านไปเที่ยววันเด็กที่บ้าน
เออเขาบอกเอออาจจะจอดไว้แล้วเออมึงก็
โอ้ยกันหนักถึงสุดทาง
เดินน่าจะง่ายกว่านะดูแล้วเนี่ย โอ้โหดูทาง
3 โลเองอะ
อืม
เหมือนว่า โอ้ตาย อุ้ย
ไม่ต้องมา bye bye เลย
เด็กน้อยตื่นเต้น
โอ้พี่ตื่นเต้นกว่าน้องเยอะ
เด็กน้อยตื่นเต้น
โอ้หมู่บ้านจริง
สวัสดีค่ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นนะน้องตื่นเต้น
พี่ตื่นเต้นกว่าเยอะ
ถ้าเป็นเทรนตัด
แล้วเราจะมีที่จอดไหม
ไอ้ที่มีจอด แต่ถามว่ากูมาได้ไงวะเนี่ย
เขาพูดภาษาถิ่นเขาอะ
เขาพูดภาษา
ฉันว่าเหมือนไอ้เหน่งมันเคยมาหรือเปล่าวะ
ไม่เคยเชื่อไหม
แล้วมันเหน่งมันเอารูปมาจากไหนวะ
รูปอะไรวะ
รูปถ่าย
รูปถ่ายอาจจะเป็นรูปถ่ายในเว็บก็ได้ โอ้แม่เจ้า ใครจะไปเชื่อ
ไกด์ น้องไปไหนแล้ววะ
นู่นไงครับพี่จอย รถพังเรียบร้อย ทำเป็นแบบ นี่เราเล่นโฆษณานี้ได้เลยนะ
ไปเลี้ยวเลย
ทางไหนกัน
จอดไหนดีวะ
ซ้ายธงชาติ
นี่ได้มั้ง
ตรงเนี้ย
happy แม้กระทั่งหมาหมายังกระดิกหาง
ที่นี่มีคนมาบริจาคเรื่อย
ไกด์พอละ เดี๋ยวค่อยเลื่อน
โอ้
ๆแล้วเจ้าภาพอยู่ไหนล่ะ
ถึงแล้ว
ป่ะป่ะโอเค
หมู
เอากระจกขึ้น
ถึงสักที โอจี อุ๊ยเดี๋ยวนะ
ถึงแล้ว
โมนาก่อน หน้าโสมแน่นอน
หมาป่างวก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  อุ้ย
เฮ้ย
sorry sorry
โมนาอยู่
ลื่นเริงเลยเนี่ยกัดนิ้วทำไมเนี่ย
อะไร หมาเหรอ
เอากุญแจเอากระจกขึ้น รู้ไหมเนี่ยมาลำบากเนี่ย เร็วไป โอ้ย
เข้ามา10 นาทีเองอะ
เป็นไงบ้างรถ